สวัสดีท่านผู้ชม พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่องคนหน้าตาดีนะท่านผู้ชมเนาะวันนี้เราพามาดูธูปนะครับ ที่เราจุดธูปขอหวยจากโอ่งนะครับ โอ่งศักดิ์สิทธิ์นะท่านผู้ชมเนาะเห็นตัวเลขกันหรือยังครับท่านผู้ชมตัวเลขชัดเจนมากๆเลยนะท่านผู้ชม ตัวเลขที่เห็นก็จะเป็นตัวเลข487นะท่านผู้ชมเนาะตัวเลขที่เราเห็นก็จะเป็นตัวเลข487นะท่านผู้ชม เห็นชัดเจนมากนะครับท่านผู้ชมเนาะหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ทางช่องของเรานะครับ พบกันบนช่องคนหน้าตาดีนะท่านผู้ชม วันนี้เราพามาดูนะครับ การจุดธูปขอหวยจากโอ่งศักดิ์สิทธิ์นะท่านผู้ชมเนาะที่อยู่โพธิ์ศรีสุวรรณนะท่านผู้ชม จังหวัดศรีสะเกษนะท่านผู้ชมเนาะตัวเลขชัดมากเลยนะท่านผู้ชมชัดมากๆเลยนะท่านผู้ชม487นะท่านผู้ชมเนาะอย่าลืมนะนี่คือแนวทางนะครับงวดประจำวันที่16กรกฎาคม2563นะครับท่านผู้ชม487นะท่านผู้ชมนะ4884 8778นะท่านผู้ชมเนาะหรือ4774นะท่านผู้ชมก็เก็บไปพิจารณากันไว้ด้วยนะครับท่านผู้ชมเนาะสำหรับธูปขอจากโอ่งน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับที่จังหวัดศรีสะเกษนะท่านผู้ชมเนาะสวยงามมากๆท่านผู้ชมตัวเลขชัดเจนมากจริงๆนะท่านผู้ชมสวยงามมากจริงๆนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับตัวเลขนะท่านผู้ชมเนาะก็อย่าลืมเก็บไปพิจารณานะครับสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางงวดประจำวันที่16เดือนกรกฎาคม2563นะครับท่านผู้ชมเราอยู่กับธูปขอโอ่งน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับที่จังหวัดศรีสะเกษนะท่านผู้ชมเนาะหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ทางช่องของเราพบกันบนช่องคนหน้าตาดีนะผู้ชมเนาะสำหรับคลิปนี้ชัดเจนมากๆนะท่านผู้ชมขอฝากช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงไว้ในอ้อมใจท่านผู้ชมอีกช่องหนึ่งนะครับที่เป็นช่องของแอดมินอีกช่องหนึ่งนะครับท่านผู้ชมรวมทั้งช่องคนหน้าตาดีด้วยนะครับท่านผู้ชมเนาะสำหรับคลิปนี้เราคงจะบอกว่าบ๊ายบาย